นี่ก็มาดูการอัปเดตนะครับการก่อสร้างอาคาร สามหนึ่งหก ลอลิงทับห้าสิบห้ากไก่นะครับของโรงเรียนโนนสูงศรีนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ วันนี้หวยออกนะครับ <laughs> อ่า ก็ตอนนี้กำลังอันนี้ชั้นชั้นใต้ถุนโล่งนะครับ ชั้นใต้ถุนโล่งอันนี้กำลังขึ้นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งก็ กำลังขึ้นอะไรพระคานชั้นที่สองเนาะ มีเสาต่อไปเรื่อยๆนะครับ งานก็ขมักเขม้นในการทำงานนะครับ มีทั้งหมด สิบแปด ห้องเรียนนะครับ สิบแปด ห้องเรียนนะครับ สามชั้นนะครับสามมาจากสามชั้น หนึ่งแปดก็คือสิบแปดห้องเรียนนะครับ ชั้นละหกห้อง หก สามสิบแปดนะครับ ครับวันนี้วันที่หนึ่งมีนาหกห้าครับเวลา เที่ยงตรงนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ครับการก่อสร้างดำเนินไปด้วยดีนะครับงบประมาณก็ประมาณสิบแปดล้านกว่า ครับครับสวัสดีครับ